วันนี้ ก็อาจจะเป็นที่รู้กัน บ้างแล้วนะฮะว่าพี่ใหญ่ในวงการฟุตบอลเป็นใคร แล้วท่าน สนับสนุนท่านใดที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนายกคนต่อไป นะฮะ ท่านหลายๆท่านก็คงจะรับรู้รับทราบก็ฝากถึงนายกคนใหม่นะฮะ บอลฟุตบอลรากหญ้าระดับ Thaileague 3ถ้าไม่มี Thaileague 3เป็นเวทีให้ น้องๆได้เล่นนะครับก็จะไม่มีนักเตะที่ขึ้นไป Thaileague 2และ Thaileague 1นะครับเพราะ ถ้าไม่มี Thaileague 3อยู่ดีๆไม่มีหรอกครับนักบอล จบจากโรงเรียนมาแล้วจะขึ้นไป Thaileague 1ได้เลยคุณยังไม่มีเวทีให้เล่นสุดท้ายคุณต้องผ่าน Thaileague 3มาก่อนนะครับคุณต้องมีลีกล่างให้เขาเล่นเพราะฉะนั้นจับมามองเลยครับ ลีกล่างเนี่ยนะครับจะเป็นกำลังสำคัญทำให้ขึ้นไป2ไต่ขึ้นไป1นะครับ ถ้านักบอลไม่มีประสบการณ์ จะขึ้นไปเล่นข้างบนได้อย่างไรนะครับใช่ไหมครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับน่าจะเข้าใจครับเรื่องแค่นี้